ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็สั่งน้องกบยิ้มมาใหม่นะครับผมจากเพื่อนในเฟซนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเฟซให้เนาะ อ่า ก็สำหรับกบตัวเก่าของผมก็โดนพี่มาขอซื้อไปนะครับผมหมดเลย เหมาหมดเลย ผมก็เลยไม่มีกบยิ้มไว้ในครอบครองไม่ได้เลี้ยง ผมก็เลยสั่ง มาเพิ่มนะครับผม <laughs> ก็ ในราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม <laughs> จากที่มีอยู่สองตัวตอนนี้ต้องสั่งมาเพิ่ม นี่เอ้ย โอ้โห เฮ้ย ตัวใหญ่นี่หว่า ก็สมราคานะ หกร้อยห้าสิบ บาท ก็โอเคนะครับผม ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เออ คุ้มหน่อยตัวนี้ คุ้มหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆเลยดีกว่านะ ผมว่า เพราะว่าดูจากข้างในตัวค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดเทปใสแป๊บนึงเนาะ แกะไม่ได้ ปึ๊บ นี่ ชุ่มมากเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นกบน้ำเนาะ ผู้ส่งก็เลยค่อนข้างที่จะ ให้ อ่า สเปกน้ำมอสชุ่มน้ำเยอะมากเลยนะครับ ลองดูดีๆ โอ้โห สีสวยนะตัวนี้ ก็ตอน ตอนสั่งเห็นเขาบอกว่ามันมีแผลนะครับผม ผมแต่ไม่เป็นไรนะ ผมอยากได้ผมก็เอามาเลย เขาบอกว่ามีแผลนิดนึง นี่ โอ้ เจ้ายิ้ม เจ้ายิ้มตัวใหม่ ต่อไปจะไม่ขายแล้วนะ ตัวนี้จะเลี้ยงไปเรื่อยๆ ตัวนี้ จะไม่ให้ใครละ เห็นว่า โอ้ ชุ่มน้ำมากเลยนะครับ <laughs> นี่ โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาดเจ้ายิ้มแป๊บนึงเนาะ พอทำความสะอาดเสร็จเราก็จะอัญเชิญเจ้ายิ้มตัวใหม่ของเราเข้าไว้ เข้าไปอยู่ใน ตู้กระจกนะครับ <laughs> ที่ได้เตรียมไว้แล้ว อ่า ก็ดูทรงก็น่าจะ กรีดกรีดกัดกัดเหมือนกัน แต่ตอนนี้น่าจะเหนื่อยจากการเดินทางนะ ไม่ได้ยินเสียงกรีดเลย อืม ก็สำหรับกบตัวนี้นะ ผมคิดว่าผมจะไม่เอาไปไว้ในลิ้นชัก แล้วก็ไม่จะไม่ออกไปไว้โชว์คนข้างนอกเลยนะ ผมจะเอาเข้ามาเก็บไว้ข้างใน เพราะว่าพอโชว์ไว้ข้างนอกเนาะ ก็มีคนมาขอซื้อไป ก็บางทีก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วย ตัวนี้ก็ ก็มีแผลเนาะ เห็นพี่เขาน้องคนที่ส่งมานะครับ ก็บอกว่าก็มีแผลนิดนึง ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม